วันนี้ อาตมภาพ มีโอกาสได้มาพบ กับบรรดาท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท คือเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกัน ในการที่ได้มาพบกันคราวนี้ ขอทุกท่านได้โปรด ทำความรู้สึกว่า เรามาพบกันในฐานะที่เป็นสหธรรมิก ผู้อยู่ใน วงศาคณาญาติแห่ง ธรรมะ และการที่ได้มาพบท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็ได้มาพบอยู่ในสถานที่ใหญ่โตโอโถง ซึ่งวัดเบญจมบพิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวิหารหลังนี้ อาตมาภาพเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามานั่ง อยู่ในสถานที่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต และ ไม่ได้มานั่งอย่างธรรมดาธรรมดา แล้วมานั่งเทศให้ท่านทั้งหลายฟัง และในเมื่อพูดมาถึงคำว่า มานั่งเทศให้ท่านทั้งหลายฟัง บางท่านอาจจะคิดว่า พระเจ้าคุณองค์นี้คงจะเทศเก่ง แต่ความจริงก็ไม่มีอะไรเก่งก็พอๆกับท่านทั้งหลายนั่นแหละ หรือบางทีอาจจะหย่อนกว่า หลายๆท่านซึ่งนั่งประชุมอยู่ณสถานที่นี้ ดังนั้น ธรรมะที่จะนำออกสู่ บรรดาท่านทั้งหลายในวันนี้ เผื่อว่ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง ก็ใครที่จะขอถือโอกาส ขออภัยท่านผู้รู้ทั้งหลายไว้ล่วงหน้าด้วย เรื่องของธรรมะที่จะนำมาวันนี้ ก็ควรจะเป็นเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งปัญหาการปฏิบัติธรรม ในสมัยปัจจุบันนี้ รู้สึกว่าเป็นที่ ตื่นอกตื่นใจหรือเป็นที่สนใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย โดยทั่วๆไป สมัยเมื่ออาตมายังเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์เสาอยู่ทางภาคอีสาน คนที่สนใจในธรรมะ และตั้งใจนั่งสมาธิภาวนากัน ส่วนมากมีแต่คนแก่ๆอายุมากแล้ว แต่มาในสมัยปัจจุบันนี้ คนหนุ่มคนสาวคนแก่มีความสนใจในการปฏิบัติธรรมแสดงว่าชาวพุทธทั้งหลายมีความตื่นตัว และเริ่มจะรู้สึกสำนึกในการแสวงหาที่พึ่ง ให้แก่ตัวเองมากขึ้นทุกทีทุกที แต่บางครั้งก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธิ เป็นปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ว่าการทำสมาธิ ที่จัดว่าเป็นสัมมาสมาธินั้น มีความมุ่งหมายกันอยู่ที่ตรงไหน ในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อพระองค์แสดงธรรม โดยมากมักจะมีธรรมะเป็นคู่กัน เช่นสัมมาสมาธิมิจฉาสมาธิ สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิ อะไรทำนองนี้ เรื่องความผิดกับความถูกนั้น พระองค์มักจะยกขึ้นมาแสดงเป็นคู่กัน ดังนั้นเรื่องปัญหาของการทำสมาธิในสมัยปัจจุบันนี้ จะว่าลัทธิของใครถูกของใครผิด จะไม่ขอนำมากล่าว ไอ้เรื่องถูกเรื่องผิดนั้นอยู่ที่ความตั้งใจหรือเจตนาของผู้ทำ ถ้าผู้บำเพ็ญสมาธิมุ่งที่จะให้จิตสงบ ให้มีจิตมั่นคงต่อการทำความดี และเพื่อจะให้ เกิดมีสมาธิมีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริง เพื่อจะได้เป็นอุบายถ่ายถอนราคะความกำหนัดยินดี หรือกิเลสโลภโกรธหลงให้หมดไปจากจิตใจ โดยไม่ได้มุ่งสิ่งอื่นนอกจากความบริสุทธิ์และความพ้นทุกข์ จะได้ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิ ความคิดเห็นของความรู้ความเห็นของท่านเหล่านั้นก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ทีนี้โดยวิสัยของการปฏิบัติ หรือภูมิจิตภูมิธรรมที่เกิดขึ้นนั้น <coughs> ในระดับต้นๆเนี่ย ก็ย่อมมีทั้งผิดทั้งถูก แม้แต่อยู่ในภูมิผู้ที่มีภูมิจิตก้าวขึ้นสู่ในระดับของความเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ก็ยังมีความเห็นผิดเห็นถูก ยกเว้นแต่พระอรหันต์จำพวกเดียวเท่านั้น ผู้ที่สำเร็จโสดาสกิทาคาอนาคา แต่ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์ และทำไมจึง ยังไม่สำเร็จพระอรหันต์ ก็เพราะเหตุว่า สัมมาทิฏฐิในขั้นภูมิของอรหัตตมรรคยังไม่สมบูรณ์ จึงยังคล้องอยู่ จึงยังไม่สำเร็จก่อน เพราะฉะนั้นความผิดความถูกนั้น เราอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินว่าใครผิดใครถูก เอากันตรงที่ว่าใครสามารถทำสมาธิจิตให้สงบลงไปได้แล้ว สามารถที่จะอ่าน จิตใจของตัวเองให้รู้ซึ้งลงไปว่าสภาพจิตของเราเป็นอย่างไร เรามีกิเลสตัวไหนมาก และควรจะแก้ไขอย่างไร นี่เป็นจุดแรกที่เราจะต้องอ่านตัวของเราเองให้ออก จะว่าสิ่งอื่นผิดสิ่งอื่นถูกนั้นไม่สำคัญ แม้ว่าเราจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่เป็นเรื่องภายนอกตัวของเรานั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ตรงที่ว่าเราอ่านจิตใจของเรา แล้วก็ปรับโทษตัวเองและตัดสินตัวเองว่าตัวเองผิดตัวเองถูกนั่นแหละเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าหากเรายังไม่สามารถที่จะจับจุดนี้ได้ เราจะปฏิบัติ หรือบำเพ็ญเพียรภาวนาไปเพียงใดแค่ไหนก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ อันนี้ เป็นความคิดและความเข้าใจ ขอให้ถือว่าเป็นเรื่องความคิดความเข้าใจเป็นเรื่องส่วนตัวของอาตมาผู้เทศน์ <coughs> ที่นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังก็เผื่อว่า ท่านทั้งหลายจะได้ช่วยพิจารณา ว่าเป็นการเหมาะสม หรือไม่ประการใด ในฐานะที่อาตมาเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เสา ก็จะได้นำเรื่องการ <coughs> ปฏิบัติสมาธิตามสายของท่านอาจารย์เสามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง ท่านอาจารย์เสาเป็นพระเถระที่ ไม่ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมมากมายกว้างขวาง ท่านเรียนรู้เฉพาะข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติโดยตรง ท่านอาจารย์เสาไม่ได้สอบนักธรรมตรีก็ไม่ได้ <coughs> เพราะท่านไม่สอบ แต่ความเข้าใจในเรื่องพระธรรมวินัยซึ่งเป็นข้อปฏิบัตินั้น รู้สึกว่าท่านมีความเข้าใจละเอียดละออดีมาก และท่านอาจารย์เสาสอนพระกรรมฐานหรือสอนคนภาวนานั้น มักจะยึดเอาหลักการภาวนาพุทโธเป็นหลัก ยกตัวอย่างในบางครั้ง มีผู้ไปถามท่านว่า อยากจะเรียนกรรมฐานอยากจะภาวนาจะทำอย่างไร ท่านอาจารย์เสาท่านจะบอกว่าภาวนาพุทโธสิ ภาวนาพุทโธแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ท่านจะบอกว่าอย่าถาม พุทโธแปลอะไร ถามไปทำไม และท่านจะย้ำว่าให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว แล้วก็ให้ภาวนาให้มากๆกระทำให้มากๆทำให้ชำนิชำนาญ ในเมื่อตั้งใจทำจริงผลย่อมเกิดขึ้นเองไม่ต้องถาม ทีนี้เราไปถามว่า <coughs> ภาวนาพุทโธแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ทั้งๆที่เรายังไม่ลงมือทำ แม้ว่าผู้ที่ท่านทำเห็นผลมาแล้วท่านให้คำตอบไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำหรับเราผู้ถาม เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องถาม ถ้าต่างว่าท่านอาจจะไปเป็นลูกศิษย์ ท่านอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง ที่ท่านสอนให้ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ถ้าท่านยังมีความลังเลสงสัยในโอวาทคำสอนของท่านอาจารย์ของท่านอยู่ ท่านจะภาวนาไปสักเพียงใดแค่ไหนท่านจะไม่ได้รับผลสำเร็จ เพราะฉะนั้น ท่านจะไปเรียนกรรมฐานจากสำนักไหนก็ตาม เช่นจะไปเรียนมาจากสำนักสัมมาอรหันต์ยุบหนอพองหนอ หรือกำหนดนามรูปอะไรก็ตาม ในเมื่อท่านเรียนมาแล้วท่านต้องตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ของท่าน อย่างจริงจัง คือว่าเอาจริงเอาจังเชื่อฟังกันจริงๆอย่างสมมติว่าอาจารย์ของท่านอาจจะ หลังจากสอนบทภาวนาให้แล้ว อาจารย์ของท่านอาจจะสั่งว่า ให้ท่านไปนั่งสมาธิบริกรรมภาวนา วันละสามครั้งหรือสี่ครั้ง แต่ละขอให้ทำให้ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมง เอาแต่ท่านปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอาจารย์ท่านใด จะเป็นอาจารย์ใดก็ตาม ผลย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากท่านมีความรู้สึกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ทำไปแล้วก็ไม่ได้ผลอย่าทำดีกว่า ทีนี้ ใครที่จะขอทำความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้สนใจในการภาวนาทั้งหลาย ท่านอาจารย์เสาสอนให้บริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธนี่เป็นบริกรรมภาวนา ในอนุสติสิบข้อ พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติหรืออนุสติอื่นๆที่มีคำบริกรรมภาวนา ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปด เดี๋ยวก็ต้องใช้คำบริกรรมภาวนาตามบทหรือตามแบบการภาวนาในข้อนั้นๆ การภาวนาอะไรที่นึกคำบริกรรมภาวนาในใจ เมื่อเราทำแล้วจิตจะสงบลงไปได้เพียงแค่อุปจารสมาธิ ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็ตาม ในเมื่อนึกบริกรรมภาวนา จิตจะสงบลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิมีความหมายเพียงใดแค่ไหน มีความหมายเพียงแค่ว่าบริกรรมภาวนาแล้ว จิตมีอาการสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปเหมือนจะนอนหลับ แล้วจิตเกิดมีความสงบนิ่งสว่างขึ้นมา แต่ยังมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของกายของลมหายใจอยู่ เรียกว่ากายยังปรากฏมีในความรู้สึก พอมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปเท่านั้น คำบริกรรมภาวนาหายไปแล้ว เช่นอย่างภาวนาพุทโธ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 หรือยุบหนอพองหนอก็ตาม ในเมื่อจิตสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปเกิดความสว่างขึ้นมา จิตมีอาการนิ่ง พอนิ่งพับคำบริกรรมภาวนาหายไปหมด เพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาทุกอย่างจึงทำจิตให้สงบนิ่งลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้น ไม่ถึงอัปปนาสมาธิ ในเมื่อจิตไม่ถึงอัปปนาสมาธิก็ไม่ถึงสมถกรรมฐาน เพราะฉะนั้นผู้ที่กล่าวว่าภาวนาพุทโธหรือบริกรรมภาวนา จิตสงบลงไปได้เพียงแค่สมถกรรมฐานเท่านั้น จึงเป็นการเข้าใจผิด ขอทำความเข้าใจกับนักภาวนาทั้งหลายไว้อย่างนี้ ทีนี้เมื่อบริกรรมภาวนาแล้วจิตไม่ลงไปถึงอัปปนาสมาธิ เราจะทำอย่างไร ในตอนนี้ สิ่งที่จะปรากฏขึ้นในความรู้สึก อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็คือความรู้สึกว่ามีกาย นอกจากความรู้สึกว่ามีกายจะปรากฏขึ้นแล้วลมหายใจจะปรากฏขึ้นมา ถ้ากายปรากฏขึ้นมาให้เพ่งดูกายเรียกว่ากายคตาสติ ถ้าลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกให้กำหนดรู้ลมหายใจ แล้วจิตของภาวนายึดเอาอารมณ์สองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ปรากฏขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติ แล้วจิตตามรู้ในอารมณ์ดังที่กล่าวนั้น เช่นอย่าง กายปรากฏก็ยึดเอากายคตาสติ กำหนดดูส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หรือจะกำหนดดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไปจนครบอาการสามสิบสองก็ได้ แล้วจะเป็นอุบายทำจิตให้สงบลงไปถึงสมถกรรมฐานคืออัปปนาสมาธิ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ ทำอย่างนั้น ลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก ตามรู้ลมหายใจไปจนกว่าลมหายใจจะละเอียด แต่ถ้าลมหายใจละเอียดแล้วลมหายใจหายไปจิตจะสงบเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิ โดยปราศจากความรู้สึกนึกคิดมีแต่จิตนิ่งอยู่เฉยๆอันนี้จิตเข้าไปสู่สมถะ จิตอยู่ในจิตรู้อยู่เฉพาะในจิตอย่างเดียว สิ่งที่เรียกว่าความรู้ย่อมไม่ปรากฏขึ้น เพราะในขั้นนี้ ความรู้สึกว่ามีกายก็ไม่มี ความรู้สึกว่ามีลมหายใจก็ไม่มี เจตนาที่จะน้อมนึกถึงอะไรในขณะนั้นไม่มีทั้งสิ้น เป็นสภาวะจิตที่ไร้สมรรถภาพโดยประการทั้งปวง อย่างดีก็เพียงแค่ทรงตัวอยู่ในความสงบนิ่ง ถ้าผู้ภาวนามาติดอยู่ในช่วงนี้ จิตของท่านจะติดอยู่ในอัปปนาสมาธิ ถ้าหากมีสมรรถภาพพอที่จะก้าวหน้าไปหน่อย ก็อย่างดีก็เดินแบบฌานสมาบัติ ไปอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไปเดินสายศาสนาพราหมณ์ไป แต่พุทธกับพราหมณ์ก็อาศัยกันถ้าใครสามารถทำได้ก็ดีเหมือนกัน อย่าไปปฏิเสธว่าไม่ดี แต่เมื่อทำได้แล้วอย่าไปติด เพราะการเล่นฌานนี่ทำให้เกิดอิทธิฤทธิ์ต่างๆถ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็ทำให้ให้ติด ถ้าไปติดสมาธิในขั้นฌานแล้วภูมิจิตภูมิใจจะไม่เกิดความรู้หรือไม่เดินขั้นวิปัสสนา อันนี้คือทางแวะ <coughs> ทีนี้ถ้าหากว่า จิต ในเมื่อดูลมหายใจละเอียดยิ่งลงไปทุกทีทุกที ตามหลักปริยัติท่านเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า เมื่อลมหายใจทำท่าจะหายขาดไปให้นึกว่าลมหายใจยังมีอยู่ ถ้ากายจะหายไปท่านให้นึกว่ากายยังมีอยู่ ทั้งนี้ก็เพื่ออะไร เพื่อให้จิตของเรานั้น ไม่ปราศจากสิ่งที่รู้ ในเมื่อจิตเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิอย่างไม่มีอะไร มีแต่ความรู้สึกภายในจิตเป็นหนึ่งอย่างเดียวจิตไม่มีเครื่องรู้ ในเมื่อจิตไม่มีเครื่องรู้ จิตก็ไม่มีฐานที่ตั้ง ในเมื่อจิตไม่มีฐานที่ตั้งก็ขาดมหาสติปัฏฐาน เพราะมหาสติปัฏฐานเท่านั้นจะเป็นฐานสร้างพื้นฐานของจิตให้มีความมั่นคงในการปฏิบัติทีนี้เมื่อจิตเข้าไปอยู่ในจิตกายก็ไม่มีลมหายใจก็ไม่มีมันก็เลยไม่มีที่ตั้ง จิตไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ระลึกไม่มีเครื่องรู้ สมรรถภาพทางจิตแม้จะนิ่งได้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นท่านจึงให้นึกว่ากายจะหายไปก็นึกว่ากายมีอยู่ให้จิตมารู้อยู่ที่กาย กายเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อจิตมีกายเป็นเครื่องรู้ สติมีกายเป็นมีกายเป็นเครื่องระลึก ระลึกอยู่อย่างนั้น เป็นฐานที่ตั้งของสติเมื่อจิตมีความรู้ซึ้งเห็นจริงในเรื่องของกายขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นมหาสติปัฏฐานก็เกิดขึ้น เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ อันนี้คือแนวทางที่ท่านอาจารย์เสาได้สอนมา และอีกอย่างหนึ่ง <coughs> ในตอนต้นๆอาตมาได้พูดถึงเรื่องอุปจารสมาธิ ในเมื่อผู้บริกรรมภาวนาจิตมีอาการสงบเคลิ้มเคลิ้มลงไปแล้วเกิดสว่าง ตรงนี้สำคัญมาก เพราะการบริกรรมภาวนาถ้าจิตสงบแล้ว มีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปจิตเกิดสว่างขึ้นมา ความสว่างในขั้นนี้จะมีความรู้สึกว่า แสงสว่างมันพุ่งออกไปทางตาออกจากตา แล้วความสว่างจะมุ่งตรงไปด้านหน้า ในขณะที่ จิตสงบลงไป อยู่ในระดับอุปจารสมาธิส่วนมากจะมีลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นมีสติบ้างไม่มีสติบ้าง บางทีก็หลงหลงลืมลืม แล้วก็มีความสว่างเป็นเครื่องหมายความสว่างนี้มีความรู้สึกส่งกระแสออกไปจากทางตา ทีนี้เมื่อความสว่างมันส่งกระแสออกไปถึงไหนถึงไหนจิตก็พุ่งไปตามแสงสว่างนั้น เมื่อจิตออกไปตามแสงสว่างย่อมเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมา บางทีในตอนนี้เราอาจจะเห็นภาพคนภาพสัตว์ หรือบางทีเห็นภูตผีปีศาจ ในเมื่อเห็นรูปภาพต่างๆเราก็จะไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งเหล่านั้นมาขอส่วนบุญ แล้วก็จะไปตั้งอกตั้งใจแผ่ส่วนบุญให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น ในเมื่อเกิดมีความตั้งใจขึ้นมา สภาพจิตที่กำลังเริ่มจะสงบมันก็เปลี่ยนคือเปลี่ยนจากความเป็นสมาธิจากความสงบมาเป็นความไม่สงบ คือสมาธิถอนนั่นเอง เมื่อสมาธิถอนขึ้นมาแล้วภาพนิมิตต่างๆก็หายไปหมด แม้ว่าเราจะนึกแผ่ส่วนกุศลให้เขาเหล่านั้น มันจึงมีลักษณะคล้ายๆกับว่าเขากลัวบุญเราเขาเลยไม่ยอมรับเลยหายไปสิ แต่แท้ที่จริงแล้วภาพนิมิตต่างๆที่เรามองเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมาแสดงให้เราเห็น เป็นจิตของเราปรุงแต่งขึ้นมาเอง ทำไมจึงต้องปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนั้น ก็เพราะเหตุว่าเราภาวนาแล้วเราอยากเห็น และโดยส่วนมากครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานสอนให้ลูกศิษย์นั่งภาวนาพอเลิกภาวนาแล้วมักจะถามว่าเห็นอะไรบ้าง ทีนี้คำว่าเห็นอะไรบ้างเนี่ย มันก็เลยไปฝังอยู่ในความรู้สึก ในเมื่อภาวนาลงไปแล้วทุกคนจะต้องเห็น ถ้าภาวนาไม่เห็นแล้วแสดงว่าภาวนาไม่ผล เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีอุปาทานอยากรู้อยากเห็นอยู่อย่างนี้ เมื่อภาวนาจิตสงบลงไปแล้ว สัญญาในอดีตที่อยากรู้อยากเห็นมันก็ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เสร็จแล้วมันก็แสดงภาพนิมิตต่างๆให้เราเห็น อันนี้คือ ประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในจิตของผู้ภาวนา ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ภาวนานั้นเห็นนิมิตแล้วไปเอะใจสมาธิถอนภาพนิมิตนั้นหายไป ก็เป็นอันว่าแล้วไป แต่ถ้าต่างว่า ในเมื่อเห็นภาพนิมิตเช่นเห็นเทวดาเป็นต้น แล้วจิตไปติดอยู่กับเทวดา ไปเห็นความสวยงามของเทวดา แล้วจะรู้สึกว่าธรรมดา เทวดานั้นจะต้องอยู่บนสวรรค์ ในเมื่อนึกว่าเทวดาอยู่บนสวรรค์เราก็อยากจะไปดูเทวดาบนสวรรค์บ้างละ ก็เลยติดสอยห้อยตามเทวดานั้นไป ซึ่งสุดแท้แต่เทวดาเขาจะพาไปที่ไหน ถ้าหากสมาธิถอนขึ้นก็เป็นอันว่าแล้วไปแต่ถ้าสมาธิไม่ถอน ก็ไปติดกับภาพนิมิตของเทวดานั้นแล้วก็ตามหลังเทวดาไป ในที่สุดผู้ภาวนาจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับเราเดินตามหลังเทวดาไป เมื่อเทวดาเขาพาไปไหนเราก็ตามไป ถ้าจิตใจของเรานึกว่าเราจะไปดูสวรรค์ภาพนิมิตของสวรรค์ก็จะเกิดขึ้น เลยกลายเป็นเรื่องไปเที่ยวสวรรค์ ถ้านึกถึงนรกภาพนรกก็จะเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าไปเที่ยวดูนรก สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นทางผ่านของนักบำเพ็ญจิตบำเพ็ญภาวนาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงแนะนำสั่งสอนว่า ในในขณะที่เราทำสมาธิภาวนาอยู่นั้นให้กำหนดรู้ลงที่จิต นิมิตภาพอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของจริง เป็นแต่ภาพนิมิตหลอกลวงเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่มีสติปัญญาพอสมควร ก็สามารถที่จะน้อมเอานิมิตนั้นๆมาเป็นเครื่องรู้ของจิตมาเป็นเครื่องพิจารณาเป็นเครื่องระลึกของสติ ก็สามารถทำสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นได้มีความมั่นคงมีความเฉลียวฉลาดในการปฏิบัติได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากนั้นมักจะหลงหลงนิมิตต่างๆดังที่กล่าวมาแล้วนั้นสำคัญว่าเป็นจริงเป็นจัง และยิ่งกว่านั้นบางทีอาจจะคิดว่า <coughs> ภาพนิมิตต่างๆที่เห็นเหล่านั้น เราจะสำคัญว่าสิ่งเหล่านั้นคือเจ้ากรรมนายเวร ที่เขาจะต้องมาทวงหนี้อะไรต่ออะไรทำนองนั้น ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดอย่างช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย ขอให้มีสติสัมปชัญญะระมัดระวัง เรื่องภาพนิมิตต่างๆขอยืนยันว่าภาพนิมิตต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ของจริงเป็นมโนภาพที่เราสร้างขึ้นเอง มโนภาพอันนั้นเราตั้งใจจะสร้างขึ้นหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างขึ้นแต่เรามีอุปาทานอยากรู้อยากเห็น เมื่อจิตสงบลงไปสู่ระดับอุปจาระสัมอุปจารสมาธิ แล้วจิตของเราอยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่นบางครั้งก็มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บางก็ขาดสติ ในช่วงที่เราขาดสตินั้นภาพนิมิตจะบังเกิดขึ้น และภาพนิมิตอันนั้นไม่ใช่ของจริง ทำไมจึงยืนยันว่าไม่ใช่ของจริง บางทีในตำรับตำราท่านก็ยืนยันว่าเป็นของจริงแล้วพระองค์นี้ทำไมจึงยืนยันว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของจริง ที่กล้าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของจริงเพราะเหตุว่า ในบางครั้ง อาตมาได้เคยพิจารณาดูความตาย ในตัวของตัวเอง ว่าอยากจะรู้ว่าความตายมันคืออะไร คนเราเกิดมาทั้งทีนี่ไหนๆเราก็จะต้องตายอยู่แล้วควรจะรู้ว่าความตายคืออะไรก่อนที่มันจะตายจริง พอเสร็จแล้วก็มาพิจารณากำหนดดูความตาย ในเมื่อความตายมันปรากฏขึ้นโดยลักษณะที่ว่าจิตมันออกจากร่าง แล้วก็ไปลอยอยู่เอกเทศส่วนหนึ่ง ซึ่งห่างจากร่างกายประมาณสองเมตร พอเสร็จแล้วจิตมันก็ส่งกระแสลงมาตรวจดูร่างกาย ร่างกายที่นอนเหยียดยาวอยู่นั้นก็ค่อยขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังไปตามขั้นตอนของมัน ในที่สุดก็สลายตัวไม่มีอะไรเหลือยังเหลือแต่ความว่าง พอเสร็จแล้ว ไอ้ความว่างอันนั้น มันก็กลับมาเป็นขึ้นมาอีก เป็นกระดูกเป็นโครงกระดูกเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นรูปเป็นร่างสมบูรณ์กลับคืนมาอีกแล้วก็สลายตัวลงไปอีกกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น